หยาบไอ้ชัด ชัดรองแล้วก็ชัดแล้วก็ชัดน้อย นะครับตรงนั้นถ้าชัดมาก ก็จะไปครบทั้ง7วิถีและขึ้นตลัมตปนะด้วย นะครับแล้วก็อารมณ์ไปเก็บตรงนั้นเก็บที่ตลัมตปนะ ตลัมตปนะตรงนั้นแหละตลัมตปนะที่พูดกันมา2ดวง2ดวงแต่จริงมันมีเยอะ มันมีเป็นสิบสิบแต่กี่สิบไม่รู้ผมไม่จำนะครับหลายสิบ นะครับอารมณ์ไว้ ทีนี้พอถ้าเกิดว่า ขึ้นวิถีถ้ารุนแรงอติมหันตารมณ์เนี่ย ครบทั้ง7แล้วขึ้นตลัมตปนะ แล้วก็ต่อด้วยภวังค์ ต่อด้วยภวังค์ถ้าไม่ขึ้นวิถีต่อก็จุติมันจะเกิดนั่นคือเดสมอเล่ มันต้องมีวิถีจิตไปรองรับวิถีใดวิถีหนึ่งแล้วแต่ตาหูจมูกลิ้นกายต้องมาต่อ นะครับต้องมาต่อ หรือไม่ก็ทางทวารเดียวก็ได้นะครับตรงนั้นไม่พูดเยอะๆแล้วไม่พูดมากไปแล้วนะครับเอาวิถีเดียว นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าอารมณ์มัน ไม่ชัด อารมณ์ไม่ชัดรูปไม่ชัดอารมณ์ไม่ชัด แต่ก็ชัดลองรองลงมานะ บางวิภูตารมณ์รองลงมาเขาก็จะไปจบที่วิถีจิตเจ็ดจบก็จบเลยไม่ขึ้นตลัมตปนะ นะครับ ถ้ารองลงมาอีกก็ไปจบที่โวทัพนะหรือจบที่อาวัชนะถ้าโวทัพนะคือปัญจทวารวิถี ถ้าเป็นอวัชนะก็ไปจบ ไปไม่ขึ้นมโนวิถีก็ไปจบที่ อวัชนะ ตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นถ้าเบาบางลงไปก็มาจบที่ อาทิตตภวังค์ภวังค์กระทบครั้งแรก ภวังค์สามดวงแรกจบจุดแรกพอกระทบปุ๊บจบตรงนั้นแหละทบปุ๊บจบตรงนั้นแหละทบปุ๊บจบเบาบางมากอารมณ์ใครเล่าที่เบาบางมากอารมณ์ของพระ เบาบางมากก็จบตรงนั้น นะครับก็ขึ้นวิถีเหมือนกับเราเนี่ยแหละนะครับขึ้นวิถีเหมือนเราเนี่ยแหละ บางทีก็ไม่เจ็ดหรอกก็มีแค่สามแค่ห้า แล้วแต่อารมณ์ณขณะนั้นวิถีไม่ตายตัว แล้ววิถีเจ็ดตัวนี้ไม่ตายตัวนะแล้วแต่อารมณ์ดูอารมณ์เราเอง บางทีก็หนักบางทีก็ หนักน้อยลงมาบางทีก็เบาบางบางทีก็นิดหน่อย ใช่ไหมนั่นแหละวิถีของอารมณ์ มันเป็นอย่างนี้แล้วไปจบที่วิถีจิตที่ ไปสู่ของวิถีเจ็ดแต่ขณะไม่เหมือนกัน ไม่เท่ากันเราเองแต่ละอารมณ์ก็ไม่เท่ากันอารมณ์เมื่อกี้ กับอารมณ์ตอนนี้อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอารมณ์เขามีตลอดเวลาทั้งสี่ลักษณะนั่นแหละ เราก็พิจารณาตัวเองเอา พิจารณาตัวเองเอา ทีนี้ มาตรงนั้นส่วนภวังค์ไอ้ส่วนปัญจทวารวนจิต หน้าที่อีกจุดมันคืออะไร เขา เขาตัดภวังค์สามดวง ไม่เกิดขึ้น คืออาจจะภวังค์ภวังคชนะภวังคุปเฉทะพอปัญจทวารวิถีจิตดวงนี้เกิดขึ้นมาเขาตัดอารมณ์ที่มาจากภวังค์สามดวงแรก สามดวงแรกเกิดขึ้นจากไรก็กระทบอารมณ์มาแต่เบื้องต้นนี่แหละสามดวงนี้เป็นวิบากอารมณ์นะ มันเป็นอารมณ์ของอดีต อดีตคืออะไรก็เมื่อกี้นั่นแหละไม่ใช่อดีตชาติ ครับอดีตเมื่อกี้นั่นแหละ มันเกิดขึ้นมาก่อน แล้วตัวนู้นเป็นตัวตัด แม่ต่อแล้วเขาก็กลั่นกรองอารมณ์ไปแล้วนะพิจารณาอารมณ์ นะกลั่นกรองอารมณ์พิจารณาอารมณ์แล้วก็ไปถึงโวฏฐัพพนะ ครับตรงนั้น โอเคครับภาพรวมๆประมาณนี้นะครับไม่ละเอียดมากนะ ก็มีน้อยคนที่จะเข้าใจ ขอบคุณครับ